สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับปาล์ม channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ สล็อต PG ครับ เกมอะไรนะ ไอ ข้าง ครั่งไคล้ตุ๊กตาขนฟูหรือเปล่าครับ ไปครับหมุนก่อนเลยครับ รอบแรกครับ ไปที่ เวท ยี่สิบเจ็ดครับผม แตกไปเก้าบาทครับผม มาดูครับมาที่ทุนสองร้อยบาทครับ มาดูครับว่าจะ แตกสักเท่าไหร่หรือจะหมดตูดครับมาดูกันครับ สวยครับ บวกรัวๆครับ ไปต่อเลยครับ ได้ไปทั้งหมดห้าร้อยสี่สิบบาทครับ ห้าร้อยเก้าสิบหกบาทครับผมไปต่อครับ ไปครับ สวยครับสี่สิบบาทครับบ้างนี้ ไปอีกครับ ไม่มาครับ สวยครับยี่สิบเจ็ดบาทครับ ไปครับ สวยครับเก้าร้อยเอ้ยเก้าสิบบาทครับเอ้ยเก้าบาทครับ พูดผิดศาสตร์เลยครับ ลิ้น ก็จะรัวๆหน่อยนะครับ ไปต่อเลยครับ มา ปรับเวทครับ เอาสัก สามสิบไปเลยครับมาดูครับว่าจะเกลือไหม ไม่มาครับสวยครับเจ็ดสิบครับบ้างนี้ เจ็ดสิบหรือสิบบาทตัวเลขมันอาจจะหลอกหรือเปล่า สวยครับแตกรัวจัดครับ ได้ไปอีกสองร้อยเก้าสิบครับผม ไปต่อครับ สวยครับยี่สิบห้าบาทครับ จะคุ้มกับค่าที่เราปั่นไหมครับจะได้กำไรหรือจะขาดทุนมาดูกันครับ ไม่มาเลยครับ เงียบจัดครับ ไปครับสวยครับสี่สิบบาทครับบ้างนี้ อีกยี่สิบห้าบาทครับ อีกสิบห้าบาทครับผม ไปต่อครับสวยครับสามสิบครับ สามสิบไปอีกทีครับ สามยี่สิบครับ ไม่มาครับ ไปต่อครับ ไม่มาเลยครับ เงียบจัดครับสวยครับยี่สิบบาทครับ ไปต่อเลยครับ ไม่มาครับ โบนัสก็ไม่เข้าซะด้วยครับ ไปเลยครับ ไปต่อครับ ไม่มาเลยครับ เงียบเกิน สวยครับ บังนี้ ได้ไปร้อยห้าสิบครับ สวยครับ สี่สิบครับ ไปครับ ไม่มาเลยครับ นานๆทีมาครับ เงียบเลยครับทีนี้ โอ้ มาสิบบาทครับ ไปต่อครับ สวยครับ บังนี้ห้าสิบครับ ไปต่อครับ สวยครับ ยี่สิบห้าบาทครับ ไปครับ สวยครับผม เข้าโบนัส ไปครับ หมุนฟรีไปสิบครั้งครับผม มาดูกันครับ ว่าจะแตกไหม จะเกลือหรือยังไง มาชมกันครับ ครั้งแรกแตกไปที่สามสิบห้าบาทครับผม เท่าไรครับ ได้เท่าไรครับ มาดูครับ ได้ไปหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบบาทครับผม ไปต่อเลยครับผม ยี่สิบบาทครับ แตกไปที่ เก้าสิบบาทครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ปั่นมาตั้งนานครับ บวกไปอีกสามร้อยห้าบาทครับ ได้ ได้ ได้ไปร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับผม ไปต่อครับ เหลืออีกสี่ครั้งครับ มาดูนะครับ สวยครับ สิบบาทก็เอาครับ หมุนฟรีครับ เป็นตังเอาหมดครับ ได้ไปอีกร้อยห้าสิบครับผม ไปต่อครับ เหลือสองครั้งสุดท้ายครับ มาดูกันครับ สวยครับ แต่ไปอีกร้อยสิบห้าบาทครับ ตอนนี้ได้ไปทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทครับ โอ้โห บวกไปอีก สี่สิบห้าบาทครับผม รวมยอดครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ได้ไป สองพันแปดร้อยสิบห้า บาทครับผม งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ น่าจะถูกใจ ทุนน้อยอยู่นะครับ วัยรุ่นทุนน้อยสายปั่นอะไรประมาณนี้ครับ ก็ทุนมาแค่สองร้อยครับ ปั่นไปได้ สองพัน ครับ สองพันแปดร้อยสิบห้า บาทครับผม งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปาล์ม channel ด้วยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ ก็ ไปก่อนแล้วครับ